โอเคทุกคนมาลุยกันดีกว่ารอบนี้จะได้เล่นสายอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ อีก หกสิบห้า แต้มผมจะขึ้น master แล้วล่ะ นะเดี๋ยวสกง skill เดี๋ยวจะมาเรียนรู้อีกสักนิดนึงนะฮะ เพราะว่าบาง skill ไอ้หมิงมันยังแปลผิดอยู่เลยวะ Magic Damage มีโอกาสติด cri ไอ้นี่ป้องทุยอ่านไม่ทันนะ โอเค Only แปด Skill Branch จะปรากฏในแต่ละเกม โอเค มีทั้งหมด สิบสอง skill นะเกมนี้ Ultimate พิษ Shield แล้วก็ Spirit ถ้าเกิดแบน ulti ไปเจ้าฟรีสก็คงจะไม่ได้เล่น แพนด้าเหมือนจะเล่นได้นะฮะ แพนด้าจะเป็น Freeze Healing Cri Healing โอเค ผมเอาคุณพี่ยักษ์แดงก็แล้วกัน เดี๋ยวไป cri กับ Base Damage แล้วก็เจ้านี่ up level สายที่เล่นไป คุณพี่ยักษ์แดงของผมจะไปกับ Base Attack กับ cri นะฮะ Base Attack กับ cri ส่วน Healing เดี๋ยวค่อยว่ากัน อืมฮึ ไอ้นี่ตีแล้ว heal ไอ้นี่ตีแรง อืมฮึ เอ่อ สาย Wood สาย Wood ก็ไม่แน่ อันนี้ผมจะพยายามเอา skill น้อยๆก่อน มันจะได้เป็นการ learn random up level ในสายที่ผมอยากได้นะ ไอ้ Wood ก็น่าสนใจ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันก็แล้วกันนะฮะ อันนี้ผมน่าจะชนะทุกคน damage ผมเยอะนะ เริ่มต้นก็ขอ ห้าสิบ บาทมายนโฉมกันก่อนแบบนี้นะ เรียบร้อย แต่ว่าชนะก็ไม่แปลกทุกคนเจ้ายักษ์แดงเนี่ยมันเป็นสาย quick game อยู่แล้วนะ ถ้าผมลงดีเลเวลมันจะอัพในสายของ Base Attack โอ้หลบได้ด้วย หลบได้ด้วยว่ะ โอเค เจ้านี่จะเป็น Wood เดี๋ยวผมค่อยเอาดีไหม เอาแปะไว้ก่อนนะ แล้วก็ไป refresh แล้วก็เอา attack boost แล้วก็ตีแล้วก็ healing อืมฮึ ขอ refresh เป็นรอบหน้าแล้วกัน เพราะว่าสาย dodge ผมไม่กะเล่นอยู่แล้วนะ ที่ผมต้องการคือเจ้าคริตรงนี้ไม่มาว่ะ งั้นผมเอาดอกเบี้ย สิบ บาทก็แล้วกัน มา Damage ของผม Attack ของผม สามสิบสอง ก็น่าจะเหมาะสำหรับ Vanguard เพื่อที่จะทำเป็น Magic Damage เพิ่มเติมนะฮะ ทุกครั้งที่เล่นต่อไปผมจะพยายามหาเจ้า Magic Damage ไว้ก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันช่วยได้เยอะเลย เจ้า Magic Damage มันจะช่วยในการที่จะทำให้อีกฝั่งหนึ่งโดน Damage ที่แรงขึ้น และที่สำคัญมันหลบไม่ได้ โล่ก็กันไม่ได้พวกนี้นะฮะ Healing ผม หนึ่งร้อยสิบสี่ ตีโคตรช้า ตีช้าก็ heal ไม่ค่อยแรงนะฮะ อ่า Healing Attack แล้วก็ตีแล้วก็ติด Wood แล้วก็ Refresh ไปหาพวก cri ไอ้นี่ถ้าเกิดตีติด cri ก็จะแปะ Wood อันนี้ถ้าเกิดตีติด cri ก็จะแปะ Freeze มันต้องเอาเนาะ แล้วก็รอบหน้าจะเอา cri Boost ครับผม เนี่ยตรงนี้จะเอา cri Boost กับ Frenzy cri ตรงเนี้ยต้องการ แล้วก็ตอนนี้เป็น Base Attack Up ขึ้นมา ผมน่าจะไปเอา Vanguard ก่อนเนาะ หรือไม่ก็อาจจะเอา Uplifting เพราะว่าเจ้า Uplifting ยังไงมันก็ช่วยในกลางเกมถึงท้ายเกมได้อยู่แล้วนะ ไอ้นี่ก็ต้องบอกว่าขาดลอยนะ เพราะว่าคุณพี่แดงไบเล่คนนี้จะเป็นพวกเล่นไปนานๆ จนถึงปลายเกม late game พวกนี้ อันนี้ผมออกความคิดเห็นในฐานะที่ยังไม่เคยเล่นแม้แต่ครั้งเดียวนะ มันไม่ออกมาให้เล่นทุกคน จะไปปลดล็อกตัวละครตัวนี้รู้สึกว่าจะใช้ประมาณ หนึ่งพัน กว่าหน่วย ไอ้นี่ทุกๆ cri branch skill ก็จะได้เลือดเพิ่มขึ้นดีไหม มันก็ดีมั้ง ไอ้นี่ตีแล้วแปะ freeze ไอ้นี่ถ้าเกิด fury ก็จะ attack เพิ่มขึ้น เอาตีแล้วแปะ freeze อืม freeze ผมไม่เอา ไอ้ fury แล้วก็แปะ freeze ไม่เอา เดี๋ยวผมจะรอ random รอบหน้านะฮะ เจออาเจนากา เขาก็จะแปะ freeze ใส่ผมไปทีละนิด แต่จริงๆ พูดตรงๆเลยนะ freeze มันดีนะฮะ เพราะว่า freeze มันจะช่วยให้อีกฝั่งหนึ่งตีช้าลง แล้วถ้าเกิดตีช้าลงอ่ะ เราก็จะปลอดภัยขึ้นเล็กน้อย แต่ถ้าเกิด freeze อ่ะ มันน้อยมันก็ไม่ค่อยเห็นผลนะ freeze ที่จะเห็นผลมันต้อง หนึ่งร้อย บวกแบบนี้เนี่ยมันจะช้าลงอย่างเห็นได้ชัดถูกปะต่อให้ attack speed สูงๆ มันก็ตีช้านะ เพราะว่า projectile slow moving motion ของมันมันจะไปช้า ไอ้นี่จะได้ดอกเบี้ย ไอ้นี่จะได้เงินหลังจากชนะ ไอ้นี่จะได้ skill สีทองเลยถ้าเกิดไปถึงสามสาย อันนี้ดี แต่ว่าผมเอาเงินดีกว่า แล้วก็ไป refresh ไอ้นี่ถ้ามีการ healing จะมีการแปะ wood มันก็เหมือนจะดี ไอ้นี่ healing เลย เอา healing เลยมา แล้วก็ตีแล้วก็แปะ wood refresh แล้วก็เอาตีแล้วแปะ wood ไอ้นี่ได้เลือดครับผม แล้วก็รอจ้า ไอ้นี่ถ้าเกิดผมชนะ ผมก็จะได้เงิน สิบ จาก Attack ของผม ไอ้นี่ถ้าผมชนะผมก็จะได้ หกสิบ มันง่ายๆแค่นี้นะ ตอนนี้ผมยังมั่นใจว่าผมน่าจะชนะได้ เพราะว่ามันยังต้นเกมครับผม ช่วงต้นเกม การที่ผมตีติด cri ตีติดไว ulti โดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเป็น Magic Damage มันช่วยผมได้เยอะ แบบนี้นะฮะ อ่ะ น่าจะชนะ แล้วก็ตรงเนี้ยผมน่าจะได้มา หกสิบ บาท น่าจะได้มา หกสิบ บาท คุณพี่ยักษ์แดงเป็นตัวต้นเกม อ่ะ โอเค หกสิบ นะฮะ Bounty Hunter Sphere ไอ้นี่ติด Wood เอา Wood มา แล้วก็เอา Cri Boost ไอ้นี่เป็นขโมยเลือดกับ Healing ผมไม่จำเป็นต้องขโมยเลือด ผมเอาตีติด cri แล้วก็ Healing อืม สาย Wood เดี๋ยวค่อยก่อนนะฮะ ตีติด cri แล้วก็ได้ Freeze แล้วก็เอา Frenzy cri โอเค ทุกครั้งที่ตีติด cri Damage Attack ของผมจะเพิ่มขึ้นอีก สาม หน่วย ภายใน หนึ่งจุดห้า วิ เยอะจริงๆ ไอเวนี่ ไม่เยอะนะฮะ คุณพี่น็อกซี่เลือด สองพัน เลยว่ะ มึงเล่นสายอะไรเนี่ย เล่นสาย เอช พี แน่ๆเลยนะฮะ เลือดผมลดเป็นน้ำเลย เอาไงดีเนี่ย ผมจะชนะไหมทุกคน โอกาสชนะผมต่ำนะ ทันปะ ไม่น่าจะทัน ไม่รอด หมายถึงผมนี่แหละนะฮะ โดนขโมยเงินไป สามสิบ ด้วย ขอบคุณครับ ตีแล้วติด freeze แล้วก็เอา uplifting อันนี้ Vanguard จะมี Attack ของเราลบกับอีกฝั่งหนึ่ง เอา uplifting มัน work กว่า อันนี้จะเป็นการ healing แล้วก็แปะ freeze heal ผมจะมาทุกๆประมาณ ศูนย์จุดแปด วิ แล้วก็ทุกครั้งที่ติด cri แต่ว่ามีโอกาสแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันน้อยไป อืม เดี๋ยวน่าจะเอา heal wood นะ เพราะว่าถ้าเกิด heal แล้วมีโอกาสแปะ wood อีกฝั่งหนึ่งก็จะโดนโจมตีแรงขึ้น เลือดเมื่อกี้ สองพันสามร้อย เลยนะ ตัวนี้น่าจะเป็น Soul Breaker ครับผม ตัวนี้จะเก่งที่สุดถ้าเกมมันยื้อเกิน สิบห้า วิ เพราะว่าเจ้าพวก Base Attack ของเขาจะเพิ่มขึ้นมา พวก Dodge พวก Cri จะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า วิจะเพิ่มอย่างละหนึ่ง แล้วยิ่งเพิ่มเยอะ อันติเขายิ่งแรงนะฮะ รู้สึกจะเป็นเอา cri บวกกับ Dodge แล้วก็คูณสี่ สี่สิบสอง คูณสี่ ร้อยหกสิบ กว่ากว่า เอาเจ้า Wood Healing ไอ้นี่ถ้าเกิดหลบได้ก็จะ stack damage attack เพิ่มขึ้น ผมไม่เน้นหลบอยู่แล้วนะ เอา refresh แล้วก็เอา เอา healing มาเนาะ แล้วก็เอา refresh แล้วก็เอา vanguard ครับผม ตอนนี้ cri ของผม สามสิบสอง นั่นหมายถึงผมตี สาม ครั้งจะมีโอกาสติด cri ประมาณ หนึ่ง ครั้งเป็นอย่างน้อย ติด cri ก็จะ heal ติด cri ก็จะ freeze ติด cri ก็จะ wood attack ก็จะเพิ่ม โอเค อ่ะ คุณพี่พริกไทยยังไงครับผมจะแก้แค้นผมได้หรือเปล่าล่ะ มาดูกันนะ ดูจากเลือดของเขาที่ไหลเป็นน้ำแบบนี้เขาน่าจะพ่ายแพ้กับผมแบบเละนะ แต่ถ้าเกิดเกมยื้อผมจะแตก vanguard ของผม สองร้อย กว่ายังน้อยเกิน เพราะว่า attack ผมน้อยนะฮะ ยังน้อยเกินไป ได้เงินมาเพิ่ม ห้าสิบ จาก Attack ของผมแต่ต้องชนะ ถ้าเกิดไม่ชนะ Relic ชิ้นนี้จะไม่มีประโยชน์ เอา Uplifting จะได้ตีไวขึ้น ไอ้นี่ทุกครั้งที่ตีติด cri ก็จะมีการแปะ Wood แล้วก็เอา cri Boost แล้วก็รอครับผม รอบหน้าน่าจะเอาเลือดเพิ่ม ดีไหม ไอ้นี่ถ้าเกิดอยู่ในสถานะ Fury จะมี Attack เพิ่มขึ้น อืม เจ้านี่ก็เหมือนจะดี แต่ว่าผมไม่ได้ไปสาย Fury แล้วอะ น่าจะเอาเลือดนะ แล้วก็สาย เอช พี ผมก็ไม่ได้เล่นซะด้วยสิ อ่ะ เจอคุณพี่แพนด้าเลือดผมมากกว่าเขานะฮะ แพนด้านี่ buff มาเล็กน้อยนะทุกคนก็คือทุกครั้งที่โดนตีปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้มันกลายเป็น เอ่อ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีการ healing ฉะนั้น heal เขาจะเยอะขึ้นเยอะเลยนะฮะ เนี่ยเลือดผมน้อยเกิน อืม ตีติด cri ไปทั้งหมด แปด ครั้ง ก็ average ก็ประมาณนี้ โอเค ก็เหมือนจะกำลังดี อันนี้แบนสาย skill แล้วก็จะได้ เก้า skill มา มาลองเสี่ยงดวงกันดู สายอะไรวะเนี่ย สาย freeze โอเค สาย freeze ผมจะต้องไปเอา skill freeze มันถึงจะปลดล็อก เก้า skill อันนี้ จริงๆ อันนี้มันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีสำหรับผมเท่าไหร่ เดี๋ยวจะสุ่มสาย freeze จนกระทั่งได้ skill แล้วก็จะหยุดนะฮะ ไอ้เหี้ยมเอ้ย เอา เอช พี ตรงนี้แล้วก็เอา เอช พี freeze ไม่ใช่ ไอ้นี่เป็น dodge กับ cri ไม่เอานะฮะ เอาตีแล้วก็ frenzy ไอ้นี่เป็น healing ไอ้นี่เป็น healing freeze หรือเปล่า ไม่ใช่ ไอ้นี่เป็น rex freeze ไม่ใช่ โอเค ไม่ใช่สักอันขอบคุณ อันนี้จะต้องสุ่มสาย freeze สุ่มไปแล้ว สาม อันไม่เจอขอบคุณครับ ไอ้นี่ผมพูดตรงๆว่าผมเล่นเสี่ยงเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอา War Time Frenzy ตังพอป่ะเนี่ย คุณพี่แดงใบเล่เมื่อกี้โดนผมอัดเละรอบนี้ยังไงน่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่า เลือดผมลดเป็นน้ำเลยครับ โอเค ดูทรงผมน่าจะชนะนะ ผมแปะ freeze ใส่เขาประมาณ สองร้อย หน่วยจาก cri อืม มาจาก Freeze Attack เพราะว่าตีไวแล้วก็ Vanguard Damage สามร้อย กว่ายังน้อยเกินไป โอเค น่า น่าจะไหวนะ เอา Wartime Frenzy แล้วก็เอา Refresh แล้วก็ไปหาสาย cri นะฮะ อืม ไม่เอาฮะ เอา Freeze Damage ทุกครั้งที่ติด Freeze จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดีเปล่าวะ เดี๋ยวนะ เอา freeze ปกติไม่ใช่ freeze ปกติไม่ใช่ เอา cri ตรงนี้เอาหมดแล้ว เอา freeze cri แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Attack บวกไปเลย จะได้ Vanguard แต่เจ้านี่จะติด cri แล้วก็มี Attack บวก เอาติด cri แล้วมี Attack บวก น่าจะคุ้มกว่า อาเจนากา นะฮะ โอเค โอ้โห เลือดผมไหลเป็นน้ำเลยทุกคน ผมน่าจะพ่ายแพ้หรือเปล่า ถ้า ulti โดนผมชนะ โอเค good Healing ห้าร้อย ตีติด cri ไปทั้งหมด หก Vanguard Damage สี่ร้อย หน่วย ติด freeze ไป สองร้อย กว่า เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ ถ้าทางยักษ์ สาย freeze ก็น่าจะไม่เลวแล้ว ไอ้นี่ก็คือถ้าเกิดติด cri ก็จะทำลายเลือดโดยตรงเลย สองเปอร์เซ็นต์ ชอบอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปหา freeze เป็น freeze damage จัดมา ไม่ใช่ รอบหน้าจะเอาเป็น pre battle freeze นะฮะ ไหนๆมันก็มาให้ผมเล่นสาย freeze ซึ่งมันยังไม่ปลดล็อกด้วยเนี่ยกับ Treasure Compass แต่เดี๋ยวเอาไปก่อน ไอเนี่ยเพื่อนๆผมบอกไว้นะ Treasure Compass ไม่ใช่เฉพาะ skill normal อ่ะบางทีอาจจะเป็น skill rare นะฮะ ฉะนั้นเอาให้หมด บางทีไม่ใช่ skill normal นะ ผมเคยเอา normal หมดแล้วมันไม่ปลดล็อกนะ มันไปปลดล็อกตอนที่ได้ rare skill โอเค ผมก็จะเป็นยักษ์น้ำแข็งที่ติด freeze อ่าโอเค ผมจะเล่นสายนั้นนะฮะ เนี่ยล่อ freeze ไป สองร้อย กว่า ตีติด cri เล็กน้อย แล้วก็จะมี freeze damage ห้าร้อย หนักกว่า Vanguard อีก โอเค ยักษ์แดงผู้ใจเย็นแล้วกันนะ คลิปนี้นะ แล้วก็เอา Pre Battle Freeze ไม่ปลดล็อกขอบคุณ ไอ้นี่เป็น Healing เป็น Healing แล้วก็ไอ้นี่พวก Magic อาจจะครีได้ Magic ครีเอาไว้เพราะว่า Freeze Damage ก็เป็น Magic ครีแล้วก็เอา Free เอ่อ Freeze Wood เอ้ย ปลดล็อกแล้ว เก้า skill ขอบคุณครับ ได้สาย Freeze มาชุดหนึ่ง ได้ไอ้นี่มา สองอัน Freeze Shield นะฮะ นอกนั้นก็จะเป็น Freeze ทั่วไปเล็กๆ น้อยๆ ขอบคุณจ้า แล้วก็ในเมื่อสาย Freeze มันปลดหมดแล้ว ผมจะเหลือแต่ Pre Battle Freeze ที่ผมอยากได้ นอกนั้นจะเป็น Attack Base กับสายคริโอเค ถ้าเกิดปลดล็อกเจอ อ่ะโอเค ผมจะแก้แค้นในคุณพี่คนนี้ เมื่อกี้เขาอัดผมเละเลย รอบนี้นี่มึงดูขวานกูซะนะฮะ ผมชนะอยู่แล้วทุกคน ผมแปะ freeze เข้าไปพันหนึ่งอ่ะ ตีติด cri สิบสองครั้ง โอเค ไป ไอ้นี่จะเอา War Time Frenzy เพราะว่าผมจะเล่นเกมไวอยู่แล้วนะฮะ ไอ้นี่ทุกครั้งที่ตีมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะมี Healing ดีป่ะ โคตรดี นะ เพราะว่า ผมตีไวตีเร็ว ไอ้นี่ถ้าเกิดเป็น Fury ก็จะเอาจำนวนเรกตอนนั้นคูณกับ เก้าเปอร์เซ็นต์แปะ freeze ไปอีก มันก็ดีใช่ไหม มันดีเอามา ไอ้นี่จะเป็น Pre Battle Wood เดี๋ยวรอบหน้าจะเอานะฮะ เพราะว่าผมแบบเป็นช่วง ผมเป็นตัวละครต้นเกม นะ ยักษ์แดงผู้ใจเย็นครับผม อ่า คุณพี่คนนี้กลางเกมถึงท้ายเกมมึงเละแน่นะ นี่นี่เพื่อนๆดูผมตีกี่ครั้งเห็นปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมผมทำท่าจะแตกเนี่ย ผมตีไป สี่พันสองร้อย ผมตีไป สามสิบแปด ที ตีหนึ่งวิ ตีหกครั้ง เอา Pre Battle Wood จัดมา Pre Battle Wood หรือว่าเอา Time Cruise Time Cruise ก็ดี เอา Pre Battle Wood ครับผม แล้วก็เอาตีแล้วก็ติดคริก็จะมี Damage เพิ่มขึ้นจัดมา แล้วก็จะได้เลือดเพิ่มขึ้นจาก Cri Brunch จัดมา แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น Healing Cri ตรงนี้ทุกครั้งที่ตีติดคริจะมีการ Recovery ยี่สิบสี่ หน่วย ตอนนี้แตกไปแล้วสองหน่อนะฮะ นี่คนที่เคยทำให้ผมพ่ายแพ้เขาแตกไปแล้ว คนอื่นไม่กลัวอยู่แล้ว แพนด้าน่าจะเป็นเกมยื้อผมเลือด สามพัน โอ้โห เลือดไหลเป็นน้ำเลยไอ้หนู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมกำลังจะแตก damage เข้ามาจากไหนวะเนี่ย โอ้ เล่นสาย dodge กับ cri โอ้โห น่ากลัวคนนี้ แต่คุณแตกไปแล้ว คุณแตกไปแล้วจ้า Wartime Frenzy แปดสิบ จัดไป ไอ้นี่ป้องกันเวท ไอ้นี่เอาเลือดมาเป็น freeze ไอ้นี่ pre battle freeze จัดมาเริ่มต้นก็จะแปะ freeze ไปเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ อีกฝั่งหนึ่งก็จะยิ่งช้าอยู่ซิเอา wood cri แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอา frenzy cri นี่ผมไม่มี skill ทองเลยนะ ไอ้หมิงไม่มี skill ทองแม้แต่ skill เดียว พวกนี้น่าจะมีกันหมดแล้วป่ะ อ่าโอเค คนนี้มีนะฮะ Damage แปด ก็จะได้เงินมาทีละ แปดสิบ ถ้าชนะนะ คุณพี่คนนี้เลือดต่างกันประมาณครึ่งหนึ่ง คุณติด Frost คุณติด Freeze ฉะนั้นเลือดคุณจะน้อยแล้วก็เคลื่อนไหวได้ช้า แตกซะพ่อหนุ่ม ตี สิบหก ที cri ไป ห้า ที เจ๋งว่ะล่ะ Damage หนึ่งร้อยหกสิบ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยพวก Frenzy cri พวก Attack Boost กับ Vanguard ก็จะยิ่งเยอะ Frost Nova ทุกคน เอาให้แตกไปเลยนะฮะ โจมตีทุกๆ สอง วิกับ Freeze ที่อีกฝั่งหนึ่งติด ห้าสิบ บวก Current Freeze แล้วก็ stack คูณ สอง โคตรโหด จัดมา ไอ้นี่เป็นการ Healing เลือด ไอ้นี่เป็นการ Healing ไอ้นี่จริงๆก็ได้แล้วนะ เพราะว่าตอนเนี้ย แต่ว่าผมไม่ได้เล่นเกมช้า โอเค ไม่เอา เอา Healing แล้วแปะ Wood ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น Healing Crit นะฮะ เอาให้หน้าแตกกันไปเลยนะ เลือด สองพันห้าร้อย Jungle Nat เอา freeze ไปก่อน สองร้อย หน่วย แล้วที่เหลือก็จะโดนบรรเลงแบบนี้นะฮะ เออ เกมไวครับผม ตี สิบห้า ครั้งติด cri สี่ ครั้ง damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้ เข้า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ใช้ได้อยู่เนี่ย เอา Healing มา ไอ้นี่ทุกครั้งที่มีการ Healing ก็จะมีการทำ Magic Damage เอามา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการหลบได้ เอาห้ามหลบไปเลย เออ มา แล้วก็เอา Pre Battle Freeze แปะ Freeze สามร้อย ตอนเริ่มเกมจัดมา เขาจะได้ช้าลงกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็อันรอบหน้าน่าจะเอาเจ้านี่ Wood Attack ผมจะได้ปลดล็อก Fearless Combo แต่ว่าแค่นี้ก็อ้วนแล้วมั้งเนี่ย ผมมี Frost Nova ไปแล้วอ่ะ พอติดปุ๊บก็จะมี Frost Nova Damage Splash มาทุกๆ สอง วิ เริ่มต้น Freeze ไปเลย สามร้อย เรียบร้อย สี่ร้อย กว่า ปุ้มปุ้มระเบิดจบงานอีกนิดนึง สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะ แล้วก็ Magic Damage Frost Nova หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ เอา Wood Attack แล้วก็เอา Refresh แล้วก็เอา Freeze Damage แล้วก็เอามี wood ก็จะแปะ freeze แล้วก็เอาห้ามหลบครับผม ไอ้นี่ผมต่อให้นะ เพราะว่าจริงๆผมสามารถทำ Fearless Combo ได้เลย แต่ว่ามันเหลือแล้ว นะยักษ์แดงผู้ใจเย็นครับผม ไอ้นี่ต้องเรียกว่ายักษ์น้ำแข็งแล้วล่ะนะ เพราะว่า Frost Nova Damage มันหนักมาก ไอ้นี่เอาตรงๆเลยนะ เริ่มต้นที่แปะ Freeze ไป สี่ร้อย กับบวก ห้าสิบ ทุกๆ สอง วิ เขาจะโดน Damage ตอน สอง วิแรกประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน หน่วย แบบนี้นะ ตุ้ม เห็นไหมเนี่ย แปดร้อย เห็นปะเออ เนี่ย สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ไอ้เวนเอ้ย เห็นแล้วกูเจ็บปวดแทนเหลือเกิน นะ รู้สึก เอ่อ รู้สึกเจ็บปวดสำหรับคู่ต่อสู้ผมเหลือเกินเอา cri boost มานะฮะ ไม่จำเป็นต้องทำ Fearless Combo แล้วล่ะ นะ เอาเป็น Frost Nova Damage ในรูปแบบติด cri ได้ก็ สองพันห้าร้อย แบบเมื่อกี้ยังไงล่ะพ่อหนุ่ม ก็ถ้าเกิดเขาแพ้ผมอีกรอบก็จบนะ คนที่ทำให้เลือดผมลดในรอบนี้อยู่อันดับสุดท้ายเอวีนเอ้ย เกือบจะได้ Perfect Game ละ แต่ว่าเล่นเกมนี้มาเคยได้ Perfect Game ครั้งเดียวนะฮะ โอเค ติด Frost ไป ห้าร้อย โอ้โห หกร้อย เห็นแล้วรู้สึกเอ็นดูอีกฝั่งหนึ่งเหลือเกินนะ เรียบร้อย แตก ต้องเรียกว่าคุณยักษ์น้ำแข็งแล้วล่ะ นะ ในเมื่อ Frost Damage มันหนักซะขนาดนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม เจอกัน วู้ฮู้ ยักษ์น้ำแข็ง อย่างโหด